สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ย เที่ยวงานช้างจ้าทุกคนทุกท่านไหนพ่ออยู่ไหน
เดินไปเลย
ครั้งแรกของปีแล้วพี่น้องจ้า อุ้ยชุดสวยจังเลย
ซื้อมาให้ใคร เราน้องเขา
นั่นละพ่อเองเหรอ ไปจังกับพ่อ
จ้ะ ดูรถหลัง
มาเต็มคันรถเลยพี่น้องปองไปงานช้างงานช้างสุรินทร์ ฝากโหลดคันละ50 บาทพี่น้อง ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก
เจาะเตะเจาะ
ของน้ำยืนข้างในลูกเดินข้างใน ทางแรกเลยพี่น้องเอ้ย กระตูนมันใหญ่ไงมันก็ใส่ไปใส่มาแล้ว ประแตงนำทีมหลานเลยน่ะ เดินนำประแตงนะพวกเอง
ทันเขาอะไรยังไงเดินมาถอยหลัง
ใครปะพี่นะ <laughs> หนูไอ้น้ำมันดึงพ่อมาแล้ว มื้อนี้มื้อ อื่นใช่พี่น้องจ้าเนาะ งานเริ่มแต่วันที่14ไปแล้วบ่ได้มาปู่บ่ว่าง เทนแก้มน่ะ เข้าทางไหน มากันกี่คนนี่2 4 6 8 10 12 2 4 6 8 10 12คนจ้า ไหนช้างอยู่ไหน
ช้าง วัวช้าง
เดี๋ยวออกมาก่อนนั่นน่ะ ของเฮาเนี่ยเตะจ้องแต่ของกินนะเฮานะ ลูกชิ้นใหม่ๆจ้าลูกชิ้น เนี่ยพี่น้องไปสร้างอย่างอยู่ข้างหน้าผม ช้างจ้าช้าง อันนี้หมูเด้งจ้า สวัสดีค่ะหมูเด้ง ปลาหมึกปลาหมึก มื้ออื่นมื้อสุดท้ายพี่น้องจ้าอันมื้อนี้
ใช่หมูเด้งไหม
ฮะ
นั่นไงหมูเด้ง หมูเด้งเหรอ
สวัสดีสิสวัสดี
<laughs> เต็มที่ค่ะโอ้ยหอมปลาร้าจังเลยพี่แตง พี่แตง น่าอร่อยจังเลย <laughs> มันจะแป้งสีสันน่ะ
ฝรั่งแบบเป็นคน
โอ้โหมะขามมะขามจ้ามะขาม มารวยมาเพย ซ้อนแต่ของกินเด้อพี่น้องเอ้ย มาละ10 บาทจ้า
ตอนนี้ใครนำ
แก้มได้อะไรสะพายวะแก้มอ่ะ นี่แหละสีสันน่ะ เขาเรียกว่าอะไรลุง ขนมอะไร เอ๊ะ อุ้ย พี่แตง มะม่วงเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนออกมาก่อน
แบบได้กิน
ซื้อป้ายซื้อป้ายพี่น้องเอ้ยปี้ บัตรพี่น้องผู้ใหญ่20 บาทเด็กน้อย10 บาทเนาะ คนหลายได้เนาะ โพดโพ โพดโพว่าคน อยากจะอยู่สูงๆจังเลยอ่ะ คนดีหรอ คนอะไรอะรอพี่น้องโอ้ย นำแทนนำทีมโดยประเตงเนาะ แต่เนี่ยเป็นตาแซ่บ ของกินเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องจ๋าคนกันหลายของกินกันหลายเลือกบ่ถูกเลยค่ะ อลังการงานสร้างอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย คนอีหลีหรอ พี่น้องป้องปายอุ้ยปลาปลาปลาส้มปลาส้มปลาส้มจ้า3 ตัว 100จ้าปลาส้ม ปลาสุ่มพี่น้องป้องปาย แพ็คละ100แพ็คละ200มักแซ่บอยู่ อันนี้ข้างล่างนะพี่น้องจ้าโอ้ยคนเรียรอแต่ปีนี่เนาะ นกกระทา กับกรอบกรอบ
ยังกล้ากินเลยกล้าไหม กล้า
เดินค่ะเดิน ปู่ย่าพี่น้องจ๋า เลือกบ่ถูกเด้ นี่จะเป็นของหวานจ้า ของหวานของหวาน มากัน13คนเหมือนกันเจ้าอะเฮาเนาะเต็มคันโหลดเลย แม่ ถุงละ100ถุงละ50อันนี้อร่อย <laughs> จ้าเอ
อันนี้เป็นของกิน
ของกิน
คือแบบว่านั่งเล่นพ่อแม่นั่งรออ่ะ
ลูกเล่นพ่อแม่นั่งรอกินกิโล อ้าวคนหลายดีเลยพี่น้องเลย คลิปนี้ก็สิยาวแล้วเด้อพี่น้องเนาะ เหลือ10 บาทพี่น้อง
ให้มากี่คนละกี่ชิ้นล่ะ
สี่ชิ้น
เออไปเถอะให้กินให้อิ่มไปเลย
ชิ้นห้าชิ้นก็ได้เลยเอาเลยเอา
โพดโพดของกินคนกับโพด ชิ้นละ10 บาทพี่น้องก็บ่ได้แพงเนาะโอเคอยู่ แก้มได้แล้วบ่แก้มมาแก้มไม่เอาเหรอ ไม่เอา
เอาเลยเอาเลยได้ไหนเอาเลย ที่เรา
กางเกง ดูหาดู50 บาทแว่น
ไปต่อที่หมายเลขตัวต่อไป หมายเลขตัวต่อไปนะคะหมายเลข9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 หมายเลข
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่ลูกอะไรเนี่ย
อันนี้อะไร
แบบเข็มฉีดยาก็มีของเล่นอ่ะอ๋อเลี้ยงแพ้ไงลุง
มีนมด้วย เดี๋ยวทำอะไร
ได้ลูกโป่งเยอะๆเลยพี่น้องเลยเนี่ย20 บาทปาลูกโป่งฮะ
หนูอยากได้กล่องจุ๊บ
ช้างใหญ่ เก่าเรา มีแต่ของกินเลยไปลองซื้อห้างซื้อกางเกงน้องก้อนก็บ่ได้ซ้ำ อันไหนตุ๊กตาหนูน่ะ สีชมพูอ่ะ ตุ๊กตาสีชมพูอยู่ไหน ที่ป้าแตงให้อ่ะ โพดโพว่าคน กระต่ายลูกกระต่ายเยอะแยะเลย ซอนตะของกินแล้วเฮานะ
จากบัตรจากเบอร์เรียบร้อยพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มแล้วนะครับ
หันไปข้างหลังเนาะบาดเนาะ
19อยู่ระหว่าง19
คนอะไรอะรอ
19อยู่ระหว่าง หมายเลข19อยู่ระหว่าง
เต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ กระตุกกระตา3 ดอก20 บาทดอกละ20 บาทแจกก็ได้เลย
เรียน
แม่น้ำจะหมดแล้ว
เออเดี๋ยวค่อยซื้อข้างนอกลูก
300
คือตอนนี้จะถึงเด้อ
ครับ เสื้อผ้าบ่ได้ยังเลยได้เสื้อตัวเดียวหาให้น้องก้อนก็บ่ได้ พี่น้องเอ๋ย
ของกินเยอะเสื้อผ้า
ของกินหลายเขาเสื้อผ้าบ่ค่อยมีเลย ต้องไปซื้อสวายพุ่นแหละ มะม่วงมะม่วงจ้า รจนาเต็มไม้เต็มมือเลย
น้ำใกล้หมดแล้ว
เออเดี๋ยวค่อยซื้อ
เนี่ยเหลือนิดเดียว
หาเบิ่งตอนเขาจะออกเดี๋ยวพี่น้องหิวกับลุงตุงนางไปรออยู่รถไปกินอยู่รถดีกว่า ข้างหน้าก็มีของกินเหมือนกันอ่ะ
ไม่ผ่านนะมางานช้างต้องมีขนมช้าง
ขนมหูช้างเหรอ
ใช่
ได้ตุ๊กตาเต็มรถเลยจ้าท่านผู้ชม
กินข้าวคอนเดอร์
ลงรถจะได้อะไรคะน้ำได้เหาะได้
น้ำซุปหมาล่า
กุ้ง
กุ้งอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะไม่รู้อะ
ไม่ใช่น้ำปลาเหรอ
3 ดอก 20พี่น้องเอ้ย
ส่วนอันนี้หนึ่งดอกหนึ่งดอก
เมาตุ๊กตาป้าแตงได้ให้น้องกรสีชมพูหน่อย
อันไหนอันนั้นเหรอ
นี่ของลุงนก
นู่นไง
อะไรอยู่ น้ำดำ ซุปหมาล่าน้ำดำไง
เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยมีเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่เสื้อผ้าคนโต
นั่งรถใครน่ะ
ตุ๊กตาเต็มรถเลยวันนี้
หกแล้วนั่งรถเปื้อนนะ
รถนั่งรถใคร
ถือเทนูเห็นไหมน่ะ
หกหมดแล้ว
หกหมดแล้วนะ
ใครนั่งก็ดูเด้อสวยเด้อ
ลาเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี